นับตั้งแต่ยูกิโอ Duel Monster อนิเมะที่เปลี่ยนวัฒนธรรมป๊อปและโกยความนิยมถล่มทลายตลอดช่วงยุคปี 2000 และยังคงมีภาคใหม่ออกมาอย่างต่อเนื่องจนถึงปัจจุบัน รู้หรือไม่ว่าก่อนจะมีรูปแบบการเล่นที่เป็นการ์ดเกมแบบนี้ ในเนื้อเรื่องช่วงแรกๆของมังงะยูกิโอนั้น แทบยังไม่มีการ์ดเกมเกิดขึ้นเลยด้วยซ้ำแต่จะเป็นการละเล่นที่หลากหลายที่มาพร้อมกับเกมแห่งความมืด ที่จะนำพาผู้แพ้ไปสู่ความทรมานและในปี 1998 อนิเมะยูกิโอภาคแรกที่ก่อนจะเป็นของโคนามิเนี่ยหรือที่คนไทยเรียกว่าภาคไคบะหัวเขียวเนี่ยก็ได้เกิดขึ้นมานะครับซึ่งเป็นการดัดแปลงเนื้อหาจากมังงะภาคแรกที่มีความมืดมนซีรีส์นี้มีทั้งหมด 27 ตอน รู้จักกันนอกญี่ปุ่นในชื่อว่าซีซั่น0ซึ่งในคลิปนี้ก็จะมีเกมแห่งความมืดที่รวมมาจากทั้งมังงะและอนิเมะซีซั่น0มาไว้ด้วยกันนะครับจะมีเกมใดบ้างที่เราหยิบยกมาพูดในคลิปนี้ก็ฝากเพื่อนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับมันสำคัญกับเราจริงๆนะ และสำหรับใครที่อยากสนับสนุนพวกเรานะครับ ตอนนี้เสื้อคอลเลกชันใหม่ของพวกเรา Uncanny Boy พร้อมวางจำหน่ายแล้วนะครับ สนใจเข้าไปกดติดตาม inbox ทางเพจ Uncanny Boy ของพวกเราได้เลยนะครับ ตรงใต้ description นี้เลยนะ Money and Knife เปิดฉากตำนานแห่งยูกิโอ ในตอนแรกของยูกิโอ อุชิโอะเด็กอันธพาลที่รังแกโจโนอุจิและฮอนดะซึ่งอ้างว่าเป็นบอดี้การ์ดของยูกิ ก่อนที่สุดท้ายมันจะมาเรียกค่าเก็บเงินคุ้มครองจากยูกิทำให้แม้แต่ตัวยูกิเองก็ยังโดนมันเล่นงานจนสลบไปด้วย เมื่อฟื้นขึ้นมายูกิหมายมั่นว่าจะปกป้องเพื่อน จึงพยายามประกอบตัวต่อพันปีจนเสร็จสมบูรณ์เป็นครั้งแรกทำให้ยามิยูกิปรากฏตัวขึ้น และทำการท้าแข่งเกมแห่งความมืดกับอุชิโอะโดยเตรียมเงินมาเป็น2เท่าของที่อุชิโอะเรียกร้องมากติกาก็คือผู้เล่นจะสลับกันวางกองเงินบนมือตัวเอง และใช้มีดแทงปักลงไปผ่านเงินนั้น ซึ่งแต่ละครั้งผู้เล่นจะต้องแทงเงินทีละหลายใบ และสามารถเก็บเงินที่แทงนั้นได้ เล่นจนกว่าเงินจะหมด แต่ถ้าแทงลึกเกินไปจนถึงมือตัวเองก็ถือว่าแพ้ และจะต้องเสียเงินทั้งหมดด้วย ทั้งสองเล่นเกมกันไปมาเรื่อยๆ จนมือของอุชิโอะเริ่มสั่น ยูกิบอกว่ามือของอุชิโอะถูกควบคุมโดยความโลภ และถามว่าเขาจะยอมเสียมือเพื่อเงินหรือไม่ แต่อุชิโอะเชื่อว่ามีวิธีแทงครั้งเดียวเพื่อเอาเงินทั้งหมดโดยไม่ต้องเจ็บมือ เขาจึงกำมีดในมือพุ่งเข้าใส่ยูกิ แต่ยูกิสามารถหลบการโจมตีนั้นได้ และลงโทษอุชิโอะด้วยภาพลวงตาแห่งความโลภเนื่องจากการเล่นโกง ซึ่งเกมนี้จะปรากฏเฉพาะในมังงะเท่านั้นไม่ได้มีในอนิเมะนั่นเองนะครับ น่าจะเถื่อนเกินมีมีดเสียบมืออะไรเงี้ย <laughs> Dark Puzzle จิ๊กซอว์ปริศนาแห่งจิตสำนึก ครูโชนุ อาจารย์สาวผู้เปี่ยมเสน่ห์ที่ดึงดูดทุกสายตาด้วยรอยยิ้มและใบหน้าที่สวยงาม แต่ทว่าภายใต้ภาพลักษณ์อันสมบูรณ์แบบนั้น กลับซุกซ่อนจิตใจที่ดำมืดเอาไว้ เธอมักจะคอยจับผิดและลงโทษนักเรียนอย่างโหดร้าย โดยไม่คำนึงถึงความรู้สึกของพวกเขาเลยจนกระทั่งวันหนึ่ง เธอได้นำปริศนารูปหัวใจของฮอนดาฮิโรโตะเพื่อนของยูกิมาประกอบต่อหน้าห้องเรียน และประจานความรักของเขาที่มีต่อโนสกะมิโฮะหญิงสาวที่เขาแอบชื่นชอบ ด้วยความคิดที่คับแคบ เธอจึงตรีตาภาพนี้ว่าเป็นภาพผิดศีลธรรม และขู่จะไล่เขาออก ทว่าความมืดมิดภายในจิตใจของครูโชนุกลับกลายเป็นเชื้อเพลิงให้พลังของตัวต่อพันปี ดึงดูดเธอเข้าสู่เกมแห่งความมืด โดยที่ไม่รู้ตัว เกมนี้ไม่ได้ใช้ความรุนแรง แต่กลับทรมานเธอด้วยความเจ็บปวดทางใจมากกว่า ทุกครั้งที่เธอตอบปริศนา เธอต้องเผชิญหน้ากับภาพหลอนจากการกระทำในอดีตของผู้คนที่เธอเคยทำร้าย รู้สึกถึงความทุกข์ทรมานที่เธอเคยมอบให้พวกเขา หน้ากากแห่งความสวยและเมคอัพอันประณีตค่อยๆจางหายไป เผยให้เห็นใบหน้าที่แท้จริง ที่เต็มไปด้วยริ้วรอยแห่งความโกรธและความริษยา ในมังงะผลของเกมสะท้อนให้เห็นว่าความคิดและจิตใจอันมืดมิดส่งผลต่อรูปลักษณ์ภายนอกได้อย่างไรนั่นเอง Monster World เกมหมากกระดานข้ามมิติ ยามิบาคุระภูตปีศาจผู้ชั่วร้ายได้ใช้ร่างของบาคุระเรียว ล่อลวงยูกิ โจโนอุจิ อันสึ และฮอนดะเข้าไปร่วมเกมกระดานบทบาทสมมุติที่เรียกว่า Monster World โดยตัวเองเป็นผู้ควบคุมเกม เขาวางแผนชั่วร้ายด้วยการดักจับวิญญาณของคู่ต่อสู้ โดยผนึกพวกเขาไว้กับตัวหมากบนกระดาน สถานการณ์ดูเหมือนจะเลวร้าย แต่แล้วยามิยุกิก็ปรากฏตัวขึ้น เข้ายึดร่างกายของยูกิและทอยลูกเต๋าต่อสู้แทนเพื่อนๆ ในขณะเดียวกันบาคุระร่างธรรมดาก็พยายามต่อสู้ภายในร่างกายของตัวเอง และใช้ตัวหมากนักเวทขาวบาคุระคอยช่วยเหลือฝ่ายยูกิอย่างลับๆเท่าที่จะทำได้อีกด้วยการต่อสู้ครั้งนี้ไม่ใช่แค่การทอยลูกเต๋าบนกระดานธรรมดา แต่เป็นการเดิมพันด้วยชีวิตที่ยูกิและเพื่อนๆจะต้องใช้กลยุทธ์ไหวพริบและพลังมิตรภาพทั้งหมดในการเอาชนะการดวลนี้ และชิงวิญญาณของพวกเขากลับคืนมา จนในที่สุดด้วยความกล้าหาญและพลังมิตรภาพยูกิและเพื่อนๆก็สามารถเอาชนะแผนการชั่วร้ายของยามิบาคุระได้สำเร็จ บอกเลยว่าเกมนี้โคตรจะมันเลยครับ ใครที่ยังไม่เคยดูนะครับต้องไปดูให้ได้นะสนุกจริงๆ Silence Game บททดสอบแห่งความเงียบภายในห้องที่เต็มไปด้วยบรรยากาศอันน่าอึดอัด ยูกิและโซโซจินั่งประจันหน้ากัน บนโต๊ะไม้ตรงกลางที่วางตุ๊กตาซาวเปียโรไว้คนละตัว ตุ๊กตาเหล่านี้เปรียบเสมือนตัวแทนของผู้เล่น เกมนี้ไม่มีอะไรซับซ้อนเลย ผู้เล่นคนแรกที่ทำให้ตุ๊กตาของพวกเขาเต้นรำถือว่าแพ้ โซโซจิรู้สึกมั่นใจเป็นอย่างมาก เขาแอบสังเกตเห็นแจ็คหูฟังของยูกิที่ใกล้จะหลุดออก ถ้าหลุดเมื่อไหร่เนี่ยตุ๊กตาของยูกิจะเต้นรำจากเสียงรบกวนนั้นทันที เขาจึงวางแผนใช้กลยุทธ์เสียงรบกวน เพื่อทำให้ยามิยูกิเสียสมาธิ แต่แล้วแผนการของโซโซจิก็เริ่มสั่นคลอน อยู่ๆเขาก็เริ่มรู้สึกกังวลขึ้นมา หัวใจเขาเต้นรัวมากขึ้นเรื่อยๆ เสียงหัวใจที่ดังก้องผ่านไมโครโฟนถูกขยายเสียงผ่านลำโพงข้างตัว ส่งผลให้ตุ๊กตาเขากระตุกและเต้นรำอย่างบ้าคลั่ง ยูกิจึงไม่รอช้า ลงโทษโซโซจิด้วยเกมลงโทษ Beat Festival Penalty Game ทันที เสียงหัวใจของโซโซจิยิ่งดังก้องขึ้นเรื่อยๆในหู ราวกับเป็นเสียงกลองแห่งความพ่ายแพ้ เกมดวลเสียงระหว่างยูกิและโซโซจิเป็นบททดสอบที่วัดมากกว่าแค่ทักษะการฟัง แต่เป็นการทดสอบความนิ่งและสติของผู้เล่นอีกด้วยนั่นเอง One Finger Battle การต่อสู้แบบนิ้วเดียวตัดสิน เกมนี้เกิดขึ้นขณะที่มีนักโทษแหกคุกบุกเข้ามาในร้านเบอร์เกอร์เวิลด์เพื่อหาเครื่องดื่มและบุหรี่ เขาคว้าตัวอันสึพนักงานเสิร์ฟเป็นตัวประกัน ยูกิถูกบังคับให้เสิร์ฟวอดก้าและบุหรี่ให้เขา ยูกิจึงเปลี่ยนร่างเป็นยามิยูกิ ยื่นสิ่งที่นักโทษสั่งให้ จากนั้นก็นั่งลงตรงข้ามกับนักโทษและท้าทายเขาด้วยเกม นักโทษเอาบุหรี่ใส่ปากและเริ่มเทเครื่องดื่มขณะที่ยูกิอธิบายกติกา โดยผู้เล่นแต่ละคนจะสามารถใช้ได้เพียงนิ้วเดียวเท่านั้น ใครทำไม่ได้ก็เป็นฝ่ายพ่ายแพ้ นักโทษเลือกใช้นิ้วชี้ข้างขวาเพราะเขากำลังถือปืนอยู่เขาจึงคิดว่าจะสามารถยิงยูกิได้ง่ายๆในขณะที่ยูกิเลือกใช้นิ้วโป้งซึ่งขณะที่นักโทษกำลังเหนี่ยวไกปืนยูกิก็ใช้นิ้วโป้งเขาจุดบุหรี่ให้กับนักโทษแต่หลังจากจุดไฟแช็กแล้วยูกิก็วางมันไว้บนแขนข้างซ้ายของนักโทษซึ่งยังคงรินวอดก้าอยู่จนมันเริ่มล้นและหกใส่แก้วของนักโทษยูกิจึงเตือนเขาว่าทันทีที่เขาลั่นไกเนี่ยจะทำให้ไฟแช็กล้มและวอดก้าจะติดไฟทันทียูกิลุกขึ้นพร้อมพาอันสึที่ถูกปิดตาไว้หนีไปอย่างง่ายดายก่อนที่สุดท้ายนักโทษจะทำบุหรี่ตกลงทำให้ร่างกายเขาถูกไฟเผาอย่างน่าสยดสยองหลังจากนั้นยูกิก็กลับร่างเดิมซึ่งจำไม่ได้ว่าเกิดอะไรขึ้นหลังจากอันสึเอาผ้าปิดตาออกเธอมองหาชายที่ช่วยเธอแต่น่าเสียดายที่ยูกิเองก็ไม่รู้เช่นกันเกมนี้เป็นอีกหนึ่งเกมที่น่าจดจำมากเลยนะครับเพราะฉากถูกเผาของนักโทษเนี่ยค่อนข้างจะสยดสยองเลย Paper Crash เปิดโปงความจริงของโคคุราโน โคคุราโน่ตั้งตนเป็นผู้วิเศษจอมลวงโลกที่อ้างว่าเขาสามารถมองเห็นอนาคตได้แต่จริงๆแล้วเขาเพียงเขียนคำทำนายจำนวนมากไว้แล้วเผยเฉพาะคำทำนายที่เป็นจริงทำให้ผู้คนคิดว่าเขาแม่นนั่นเองโคคุราโน่ทำนายว่าชายผู้แสนวิเศษจะปรากฏตัวขึ้นต่อหน้าอันสึและเธอจะตกหลุมรักเขาทันทีแต่เมื่อยูกิแสดงความสงสัยโคคุราโน่จึงทำนายต่อว่ายูกิจะถูกตัวอักษรจำนวนมากหล่นใส่จนประสบกับเคราะห์จากนั้นเขาก็ทำการผลักตู้หนังสือใส่ยูกิในห้องสมุดเพื่อให้คำทำนายเป็นจริงยูกิจึงเปลี่ยนเป็นยามิยูกิทำให้มองออกถึงกลโกงของโคคุราโน่และออกตามหาอันสึเพื่อให้คำทำนายเกี่ยวกับอันสึเป็นจริงโคคุราโน่จึงหวังจะใช้คลอโรฟอร์มทำให้เธอสลบยูกิปรากฏตัวท้าทายโคคุราโน่ด้วยเกมแห่งความมืดทั้งคู่สลับกันดึงกระดาษออกทีละแผ่นไปเรื่อยๆจนกระทั่งยูกิดึงกระดาษอีกแผ่นทำให้ขวดมีบางส่วนลอยเหนือโต๊ะยูกิจึงท้าทายโคคุราโน่ว่าถ้าเขามีพลังจิตจริงเนี่ยควรใช้พลังยกขวดให้ลอยได้และเมื่อโคคุราโน่จะพยายามดึงกระดาษขวดก็ตกลงพื้นแตกทำให้คลอโรฟอร์มฟุ้งกระจายทำให้เขาหมดสติไปก่อนที่บันทึกคำทำนายปลอมของเขาจะถูกเปิดเผยผู้คนจึงรู้ว่าเขาเป็นเพียงคนโกงในที่สุด Griddle Ice Hockey ฮอกกี้กระทะไฟสุดอันตราย อันสึได้พื้นที่ที่ดีในการจัดเทศกาลโรงเรียนโดมิโนเพื่อหารายได้ให้ห้องด้วยกิจกรรมเกมสันทนาการตามคำแนะนำของยูกิขณะที่ทั้งคู่กำลังเตรียมบูธกลุ่มของอิโนกาชิระโกโร่ก็มาอ้างสิทธิ์พื้นที่นี้เช่นกันแต่เมื่ออันสึปฏิเสธโกโร่จึงใช้กระทะยักษ์พังบูธยูกิที่พยายามจะหยุดเขาแต่ก็โดนกระทะกระแทกจนสลบไปจนเมื่อฟื้นขึ้นมาที่ห้องพยาบาลพบอันสึเสียใจที่สูญเสียพื้นที่เขาจึงเปลี่ยนร่างเป็นยามิยูกิและทำการนัดพบกับโกโร่เพื่อท้าทายด้วยเกมแห่งความมืดฮอกกี้กระทะไฟมีรูปแบบการเล่นที่คล้ายกับแอร์ฮอกกี้เกมนี้ใช้กระทะยักษ์อันร้อนระอุเป็นสนามและไม้พายแทนไม้ตีลูกยางเป็นก้อนน้ำแข็งที่บรรจุสารเคมีอันตรายไว้ภายในผู้เล่นจะต้องใช้ไม้พายตีลูกยางนี้ใส่ฝ่ายตรงข้ามหากสารเคมีนี้สัมผัสกับกระทะร้อนก็จะเกิดระเบิดขึ้นแม้จะคิดว่าการเล่นเกมกับยูกิดูไร้สาระแต่สุดท้ายโกโร่ก็ตอบตกลงเขาตีก้อนน้ำแข็งอย่างแรงจนยูกิแทบจะตีสู้ไม่ได้เมื่อรู้ว่าจะแพ้แน่ยูกิจึงใช้ขอบไม้พายตีก้อนน้ำแข็งทำให้มันเกิดรอยแตกร้าวครั้งต่อไปที่โกโร่ตีก้อนน้ำแข็งก็จะแตกออกในทันทีส่งผลให้สารเคมีระเบิดใส่หน้าเขาและกลายเป็นยูกิที่ชนะเกมนี้พร้อมทั้งได้พื้นที่กลับคืนมา Coin in Sneaker บททดสอบของความโลภ โจโนอุจิซื้อรองเท้า Air Muscle จากร้านจังกี้สกอร์เปียนแต่กลับถูกเจ้าของร้านแอบจ้างอันธพาลมาแย่งคืนไป ยูกิจึงเปลี่ยนร่างเป็นยามิยุกิพร้อมทั้งโจโนอุจิและฮอนดะกลับไปทวงเอารองเท้าคืนมา เจ้าของร้านที่ไม่พอใจก็ได้วางแผนแอบใส่แมงป่องหวังให้ยูกิโดนต่อย ยูกิที่รู้ทันจึงใส่เหรียญ10ไว้ในรองเท้า และท้าทายเจ้าของร้านเล่นเกมแห่งความมืด เกมนี้เรียบง่าย แต่เดิมพันด้วยชีวิต ผู้เล่นจะต้องผลัดกันล้วงเหรียญจากรองเท้า Air Muscle ซึ่งมีแมงป่องซ่อนอยู่ ใครล้วงได้เยอะที่สุดจะเป็นฝ่ายชนะ เจ้าของร้านถูกครอบงำด้วยความโลภ มุ่งหวังเพียงเหรียญรางวัล โดยไม่สนใจความปลอดภัย เขาล้วงเหรียญทีเดียวจำนวนมหาศาล กะว่าจะชนะอย่างง่ายดาย แต่ผลลัพธ์กลับตรงกันข้าม กำมือที่เต็มไปด้วยเหรียญกลายเป็นอุปสรรคขัดขวางทำให้ไม่สามารถดึงออกจากรองเท้าได้ สุดท้ายจึงต้องพ่ายแพ้ต่อพิษร้ายจากแมงป่อง ในขณะที่ยามิยุกิแสดงให้เห็นถึงสติปัญญาและความรอบคอบ เขาไม่ประมาทและเลือกที่จะล้วงเหรียญทีละนิดเพิ่มโอกาสในการเอาชนะโดยไม่ต้องเสี่ยงกับอันตราย เกมแห่งความมืดนี้จึงเปรียบเสมือนกระจกสะท้อนความมืดในจิตใจของมนุษย์เผยให้เห็นผลร้ายของความโลภที่นำไปสู่ความพ่ายแพ้นั่นเอง Concentration or Death สมาธิพิชิตมัจจุราช ในตอนหนึ่งของยูกิโอ ชาดีเริ่มสงสัยในตัวของยูกิ หลังจากรู้ว่าเขาครอบครองตัวต่อปริศนาพันปีด้วยเช่นกัน เพื่อวางแผนทดสอบเกี่ยวกับพลังของตัวต่อพันปี และพลังของยูกิ บนดาดฟ้าโรงเรียน ชะตากรรมของอันสึเด็กสาวผู้ร่าเริง ถูกแขวนไว้บนเส้นด้าย เธอถูกสะกดจิตให้ยืนนิ่งอยู่บนแผ่นไม้ที่ยื่นออกจากขอบตึก ในศึกครั้งนี้มีชีวิตของเธอเป็นเดิมพัน ในเกมแห่งความมืดอันดุเดือดระหว่างยามิยุกิและชาดี Concentration or Death คือด่านที่ 2 ของเกมแห่งความมืดนี้ยามิยุกิถูกภาพลวงตาของอามิตจับตัวเอาไว้อยู่ เขาต้องแก้ปริศนาให้รอดพ้น โดยมีเวลา 5 นาที ก่อนที่อามิตจะกัดเขาตาย แม้จะเป็นเพียงภาพลวงตา แต่เขี้ยวของมันก็ยังสามารถฆ่าเขาได้ ปริศนาที่อยู่ด้านหน้าเขาเป็นแผ่นหินเรียงเป็นตาราง3x3 ซึ่งแต่ละแผ่นจะมีเครื่องหมายคำถาม คล้ายเกม Concentration แผ่นเหล่านี้จะมีคู่ที่เหมือนกัน 4 คู่ และมีแผ่นเดี่ยว 1 แผ่น ยูกิจะต้องทายภาพบนแผ่นเดี่ยวให้ถูกต้องเพื่อชนะเกม โดยห้ามพลิกแผ่นใดๆ และจะได้รับคำใบ้เพียงหนึ่งคำว่าแผ่นเหล่านี้เป็นภาพสะท้อนของอามิตเมื่อเวลาใกล้หมดยูกิที่สรุปได้ว่าแผ่นหินเหล่านี้จึงน่าจะแทนสิ่งที่อามิตมี 2 ชิ้น และสิ่งที่เธอมีเพียง 1 ชิ้น เธอมีหู ตา จมูก และมือสองข้าง ดังนั้น ในวินาทีสุดท้ายยูกิจึงตะโกนคำว่า ปากทำให้เขารอดพ้นจากเงื้อมือของอามิตในที่สุด เกมแห่งความมืดเหล่านี้ไม่ได้เป็นเพียงการดวลไพ่อย่างที่เราคุ้นเคยกันในอนิเมะยูกิโอเท่านั้น แต่ยังเป็นบททดสอบความกล้าหาญสติปัญญาและจิตใจของผู้เล่น ซึ่งมักจะสะท้อนให้เห็นถึงแง่มุมที่มืดมิดของมนุษย์ได้อย่างแยบยลผู้ที่มีกลยุทธ์ไหวพริบและมีสติมากพอเท่านั้น จึงจะสามารถคว้าชัยชนะในเกมเหล่านี้ได้ แน่นอนว่ายังมีอีกหลากหลายเกมที่เราไม่ได้หยิบยกมาพูดถึงในคลิปนี้ ถ้าเพื่อนๆอยากนำเสนอ หรืออยากให้เราทำคอนเทนต์อะไรมาเล่าเพิ่มเติมก็สามารถพิมพ์บอกพวกเรากันได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับแล้วเจอกันในคลิปต่อไปครับผม